สวัสดีครับ วันนี้ GADGETANDPLAY จะมาทำการแกะกล่องนะครับ เป็นลำโพง Creative รุ่น d200 นะครับ เป็นลำโพงไร้สายระบบ bluetooth นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของทางเว็บเรานะครับ เพราะว่ามีราคาไม่สูงมากแล้วก็คุณภาพถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยนะครับ เป็นแบบเรียบๆครับ เรามาดูที่ตัวกล่องครับ แพ็กเกจจะเป็นแบบยาวๆนะครับ แล้วก็มีสายหิ้วมาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะใช้ได้กับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ที่มีระบบบ bluetooth แล้วก็โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ iPad หรือว่า e-book อื่นๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้ ด้านหลังกล่อง เรามาดูกันก็จะมีบอกเป็นตัวพอร์ตนะครับ ที่เชื่อมต่อ แล้วก็มีสเปคต่างๆ อันนี้มีหลายภาษาครับ หลักๆตัวแพ็กเกจก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับเปิดมาด้านในก็จะเจอ อันนี้เป็น รู้สึกว่า อ๋อ จะเป็นตัวใบรับประกันนะครับ แล้วก็อันนี้มี Quick Start อยู่ครับ เป็นวิธีการเชื่อมต่อ และวิธีการใช้งาน มีหลายภาษาครับ ตัวลำโพงนี้จะเป็นลำโพง ยี่สิบ วัตต์นะครับข้างในก็แพ็คมาดีนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น power adapter แล้วก็มีตัวหัว power adapter นะครับ เปิดมือก็เจอ เปิดมาก็เจอเป็นตัวลำโพงเลยนะครับ ด้านบนนะครับ จะมี ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม ค้นหาตัว bluetooth นะครับ อุปกรณ์ bluetooth แล้วก็ปุ่ม วอลลุ่มนะครับ เพิ่มลดเสียง ด้านหลังก็จะมี เป็นพอร์ต นี่จะเขียน Creative d200 มีพอร์ต จะมีเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปนะครับ แล้วก็สาย power adapter นี่ตัวลำโพงน้ำหนักเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวพลาสติกที่ใช้นี่ก็ แข็งแรงดีครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดมาดู ด้านในจะเห็นเป็น ลำโพงอยู่ เหมือนด้านหน้าจะเปิดออกมาไม่ได้นะครับ แต่ว่า แน่ใจว่าถ้าเปิดแรงๆเนี่ย มันจะเอาออกมาได้หรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับ Creative d200 ตัวนี้ ขายดีมากครับ แล้วก็ แข็งแรงดี ตัวขนาดไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่าทำเสียงได้ ดังพอสมควรเลย นี่เป็นอุปกรณ์ ที่ให้มานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เพราะเป็นลำโพงที่ใช้ง่ายอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นระบบไร้สายนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Pure Wireless ครับ ทำให้ สัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมีความชัดเจน เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของตัว Creative ครับ วันนี้ก็ขอจบการแกะกล่องเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ